สวัสดีครับจากกินอิมพอร์ตครับวันนี้ก็มานำเสนอนะครับรถ ATV 125cc ตัวบอดี้กลางฮะตัวนี้สวยงามหล่อทีเดียวนะครับผม มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี สี่ดวงตัวนี้เลยนะครับผมสว่างมากนะครับนะฮะทนทานครับไฟหน้าอีกสองนะครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับคิ้วด้านข้างนะครับมีตับตกแต่งไว้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็เครื่องยนต์รุ่นยอดนิยมนะครับผมทนทานนะครับผมประหยัดนะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่จังหวะระบบคาร์บูเรเตอร์เติมน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าห้าเก้าหนึ่งเหมือนมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องผสมอะไรนะครับผมระบบเกียร์เป็นออโต้คลัตช์นะครับผมนะครับขับง่ายนะครับถอยหลังกดไปที่ข้างหลังนะครับนะฮะเดินหน้ากดสามเกียร์นะครับมีสามเกียร์หนึ่ง สอง สามแค่นั้นเองครับผมเป็นระบบออโต้คลัตช์ขับได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยไม่มีดับนะครับผมนะฮะด้านหน้าก็มีตะแกรงเหล็กนะครับด้านหลังก็ตะแกรงเหล็กนะครับแล้วก็ติดตั้งยางอะไหล่นะครับไปให้เรียบร้อยเลยอย่างนี้เลยนะครับผม นะครับ หล่อเท่เลยทีเดียวนะครับผมนะฮะไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับผมไฟเบรกด้านหลังนะครับท่อไอเสียอลูมิเนียมปลายคู่ นะครับไอเสียออกทั้งสองท่อนะครับผมนะครับอ่าดิสเบรกหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้ห้าหัวบอลลากพ่วงนะครับผม นะครับมีพร้อมแล้วนะครับผม นี่ครับแล้วก็มาที่ตัวนะครับคันเร่งนะครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับอันนี้ลูกค้าชอบกันมากนะครับผมนะครับซีสตาร์ทเครื่องนะครับผมนะครับเบรกนะครับเบรกสามารถล็อกได้เวลาจอดบนเนินทางชันนะครับเนี่ยล็อกอย่างนี้เลยครับเหมือนเบรกเหมือนรถยนต์นะครับผมนะครับเบรกหลังเหมือนกันครับกดให้สุดนะครับแล้วก็กด ตัวล็อกลงไปนะครับผม อ่านี่นะครับผมอ่าที่เปิดไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่มีให้พร้อมแล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฮะกุญแจ กุญแจสองดอกนะครับผม ฮะ อ่านะครับกุญแจก็เปิดปิด นะครับเปิดปิด นะครับก็จะมีตำแหน่งเกียร์ขึ้นมานะครับที่เกียร์ศูนย์นี่คือเกียร์ว่างนะครับแล้วก็เวลาใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามก็จะขึ้นเป็นตัวเลขขึ้นมานะครับตัวนี้ก็วัดนะครับระดับน้ำมันนะครับผม ระดับน้ำมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟโชว์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับไฟหน้านะครับผม นะฮะตัวนี้นะครับถังน้ำมันนะครับเหล็กนะครับเติมน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ก็ห้าเก้าหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับยังมีเอ่อ ยังมีกุญแจนะครับซึ่งเป็นรีโมทกันขโมยด้วย นะครับผมนะฮะสีม่วงก็คือการขโมยนะครับตัวปลดล็อกกุญแจก็เหมือนปลดล็อกการขโมยนะครับผมนะครับรูปกระดิ่งก็เหมือนเวลาเรียกตามห้างนะครับนะส่วนรูปตัวคล้ายๆสายฟ้านี่ก็สตาร์ทที่เครื่องที่รีโมทนะฮะกดสองครั้งนะครับ ครับอ่าสตาร์ทง่ายมากครับผม นะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับที่ ไอ ดี Line ATV หนึ่งสองสาม นะครับ ไอ ดี Line นะครับ ATV หนึ่งสองสาม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง หก ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ลูกค้าได้สินค้าตามในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับอุปกรณ์โคตรตามในคลิปเร็วนะครับผมขอบคุณมากครับ